ครับ ผม Red Baron ผมไม่มีปิดบังเลยว่าผมเนี่ยเลือกไทยรักไทย พลังประชาชน ยาวมาจนถึงพรรคเพื่อไทย แล้วก็ มีคราวหน้ามีเพื่อไทยผมก็เลือกเพื่อไทยอีก แต่ผมขอบอกซะก่อนว่า อย่ามากล่าวหาว่าผมเป็นแดงอวยหรืออะไรทั้งสิ้น ผมเป็นแดงที่มีเหตุผล ผมมีขอบเขตในการรักการชอบ รู้ผิดรู้ถูก ผมเคยบอกไว้ รับปากไว้ว่าจะพูดในแง่ลบของคุณทักษิณ แต่ผมเนี่ยเป็นคนพิมพ์ช้าพิมพ์ภาษาไทยช้าการที่จะพิมพ์อะไรยาวๆมันเรื่องยากสำหรับผม เพราะฉะนั้นผมจะขอกล่าวผ่านทางนี้ก็แล้วกัน ในแง่ลบของทักษิณถ้าจะพูดทุกเรื่องมันก็ยาวเอาแค่เรื่องเดียวใหญ่ๆ เหตุการณ์ที่โฟนอินเมื่อวันที่19เป็นเรื่องที่ผมผิดหวังมาก ผมเคยมองว่าคุณทักษิณเป็นคนฉลาดแต่ณวันนั้นทำสิ่งนั้นลงไปได้อย่างไร ถ้าเป็นผมผมไม่ทำ ต่อให้มีผมเป็นที่ปรึกษาเพียงคนเดียวผมก็จะห้ามเด็ดขาดว่าอย่าทำ เหตุผล เพราะผมเคยอยู่ในเงื่อนไขนั้นเคยอยู่ในเหตุการณ์เดียวกันนั้นมาแล้ว เพราะนั้นผมมีคำตอบโดยไม่ต้องเสียเวลาคิดอย่าทำ แต่ในเมื่อท่านนายกทำไปแล้วเกิดความเสียหายเสียความรู้สึกต่อคนเสื้อแดงไปแล้วก็ต้องแก้ไขกัน แต่ถ้ามาถามผมว่าแล้วทำไมยังรักท่านนายกทักษิณหรือว่ายังเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่ ก็เพราะ เรื่อง30 บาทรักษาทุกโรค ผมเป็นคนสูงอายุ ผมเคยเห็นมามากแล้วคนต่างจังหวัดที่พ่อแม่ป่วยต้องขายบ้านขายนา มารักษา พ่อแม่ เกิดภาวะที่ว่า homeless farmer คือ หรือ landless farmer คือชาวนาที่ไม่มีนาของตัวเอง นั่นมันมาจากผลของการงานสาธารณสุขภายในประเทศ เมื่อท่านทักษิณได้นำ30 บาทรักษาทุกโรคเข้ามาจะมาบอกว่าเพื่อผลทางการเมืองเอาเงินของชาติไปใช้ประโยชน์เพื่อการเมืองใช่ก็ใช่เดีย แต่ผู้ได้รับก็คือประชาชน และช่วยหยุดภาวะ landless farmer ไปได้ ผมพอใจครับ ยังไงผมก็เอา แต่ ก็อย่างที่ผมพูดไว้ผมไม่ใช่คนที่เห็นว่าทักษิณทำอะไรถูกไปหมด พอมาถึงรัฐบาลนายกปู เรื่องจำนำราคาข้าวซึ่งให้ราคาสูงมาก ซึ่งรัฐบาลคงจะขาดทุนแต่จะขาดทุนมากน้อยเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับ การบริหารของรัฐบาล ผมรับได้นะครับ ผมอยากเห็นชาวนาไทย มีชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ใช่ว่านาล่มแต่ละปีขาดทุน ปีไหนนาไม่ล่มกระเจ้าแค่ดำรงชีวิตอยู่ได้เพื่อจะไม่ตายเพื่อจะได้มาทำนาให้เรากินในปีหน้าและปีต่อๆไป ถ้าท่านนายกปู ทำงานเรื่อง เกวียนละ 15,000 บาทแล้วประสบผลสำเร็จคือผมหมายความว่า ขายที่ได้ขาดทุนน้อยหน่อยผมถือว่าสำเร็จ เอาไปเลยครับหัวใจของผมผมเลือกพรรคเพื่อไทยแน่นอน ขอบคุณนะครับผมได้แสดงความในใจผมครบถ้วนแล้ว ขอบคุณ
พอแล้วเหรอทำไมน้อยจังเลย
นี่คนฟังเราไม่ใช่นายกทักษิณคนจะได้มาฟังเรายาวๆ